อย่างเดียวนี่
อะไร
อะไร
ไม่มีอะไร เบื้องสร้างทุนใช่ไหมคงพยายาม ยังไง ทุ่นงานขนเม่นเผือก <laughs> เผือกจริงๆ
เผือกกันนะ
ใช่ มันสวย อย่างสวย ขนเม่นขาวล้วน หาดูได้ยาก
ใช่เหรอ
ใช่ มีเล่ง มีเล่ง ไหน ทวงได้บ่
บ่ฮู้ ยังไม่ได้ลองอยู่ มันสิเป็นจั่งใดมันสิหมู่หรือจ่ามื้ออื่น
สงสัยจะได้เป็น
ว่าสิลองเทสมื้ออื่น
อาการจะเป็นยังไง
มืดตึ๊บ
ไปติดตามชมในช่อง
ลองดู
ช่องอะไรนะ
ลองดู
กว่าจะได้ทุ่นแต่ละดอก ไม่ใช่ง่ายๆ อันพวกขอแถมฟรีน่ะก็ งดซะเด้อ <laughs> สงสารเขามั่ง แม่นบ่
ประมาณนั้น เฮ็ดได้เลย
วัตถุดิบก็ซื้อ ก็จะทำได้แต่ละดอกไม่ใช่น้อยๆวัน มาขอฟรีน่ะคิดหน่อย